สังเกตไหมว่า ramp เนี่ยตรงนี้ผมเรียกว่า ramp แล้วกัน ramp ลงรถเนี่ยทาง slope ขึ้นไปเนี่ยนะครับหน้าบ้านเนี่ยมันมีความยาวค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าบ้านใครอ่ะแบบสั้นๆเนี่ยนะคุณไม่สามารถยกสูงได้ขนาดนี้นะ เห็นนะคุณดูความสูงนี่นี่ผมยกนะ ผมพยายามเอาระดับนู้นนะนี่นี่ครับประมาณหัวเข่าผมนึกภาพดีนะหัวเข่าผมผมประมาณนะนะแล้วผมหดตลับเมตรดึงจากพื้นขึ้นหัวเข่า ประมาณ สามสิบ เซนโดยประมาณ สามสิบห้าประมาณ สามสิบห้าเห็นนะ ผมอธิบายไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะมองว่า มันยังไม่มีตัวเลขเน็ตๆเหมือนคณิตศาสตร์เนาะว่าจะต้องใช้อะไรเป็นเกณฑ์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมมีข้อกำหนดให้ไปแล้วนะครับก็คือ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านบัวทองธานีหลังนี้เลย หมู่บ้านบัวทองธานีนะครับอยู่แถวบางบัวทองนะอยู่เส้นถนนบางบัวทองไซน้อยนะครับหมู่บ้านนี้ต้องบอกว่าเป็นหมู่บ้านเปิดแล้วนะครับสังเกตได้เลย ก็คือหมู่บ้านเปิดหมายความว่าเป็นหมู่บ้านที่แบบเอ่อไม่ได้อยู่ในนิติบุคคลก็คือเป็นสาธารณะถนนหนทางเนี่ยเป็นสาธารณะหมด นะครับดังนั้นเนี่ยผมเคยอธิบายไปแล้วคลิปหนึ่งก็คือข้อดีข้อเสียของหมู่บ้านที่ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนะครับซึ่งหมู่บ้านพวกนี้เนี่ยต้องบอกให้เลยว่าคุณเนี่ยจะประหยัดเรื่องของค่าส่วนกลางไปได้ค่อนข้างมากเลยแต่ว่าเรื่องของถนนหนทางเนี่ยนะครับ ต้องรับสภาพนิดนึงว่างบประมาณของหลวงเนี่ยมีมาเมื่อไหร่เนี่ยคุณถึงจะได้ซ่อมเมื่อนั้นแต่ถ้างบยังไม่มาคุณก็อาจยังไม่ได้ซ่อมนะครับอ่ะพี่เชิญก่อนเลยครับ โอเคแล้วต่อมานะครับต้องบอกว่าอย่างเงี้ย มีแก๊ปมีฟู้ดเนี่ยวิ่งได้ตลอดเข้าออกได้ตลอดก็คือเป็นถนนสาธารณะดังนั้นเนี่ยตรงนี้จึงไม่ค่อยมีความเป็นส่วนตัวใช่ไหมแต่ว่านะครับคุณไม่ต้องเสียค่าส่วนกลางอ่ะคุณอาจจะเสียแค่ขยะนิดๆหน่อยๆนะครับอย่างถนนตรงนี้ผมมองว่าเขาเนี่ยน่าจะมาทำใหม่ระดับหนึ่งแล้ว นะครับถ้าดูจากตัวบ้านแล้วนะมีบ้านต้องบอกว่าบ้านซอยนี้เขา renovate กันเกือบหมดแล้วก็คือน่าจะยี่สิบ สามสิบกว่ากว่าแล้วแหละผมเดานะซึ่งตรงนี้ถ้าถนนมันประมาณสักสามสิบปีแล้วถนนจะไม่เป็นแบบนี้นะครับถนนเนี่ยน่าจะถูกการยกขึ้นไปแล้วระดับหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้นะผมก็จะเลยจะพามาดูเรื่องของพื้นโรงจอดรถนะครับซึ่งมันจะสืบเนื่องกับถนนที่ทำนี่แหละนะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในก่อนต้องบอกว่าหลังนี้เนี่ยถ้าเจ้าของบ้านเนี่ยก็ทำประตูเป็นสแตนเลสนะครับหนาทึบเลยนะครับซึ่งประตูแบบนี้เราก็รับทำนะนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดก่อนนะหนึ่งสองสามอึ๊บอ่าอาจจะใหญ่นิดนึงนะเพราะประตูค่อนข้างหนักนะครับแต่ว่าล้อเลื่อนอะไรเหมือนเดิมนะ ประตูสแตนเลสพวกนี้เป็นประตูที่แบบต้องบอกว่าเอ่อมีความแข็งแรงแล้วก็อยู่ได้นานมากเพราะว่าเป็นสแตนเลสนะครับในส่วนของต่อมาคือในส่วนของพื้นโรงรถอ่ะเดี๋ยวผมขอเลื่อนอีกนิดนึงก่อน เออมันจะหนักนิดนึงนะ อ่ะ ตรงนี้ถ้าให้ดีนะครับ ติดมอเตอร์ไฟฟ้าดีกว่านะครับ ทีนี้ในส่วนของพื้นโรงรถ พื้นโรงรถตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเดิมทีเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนี้นะ เป็นดินแบบโอ้โหเละเทะเลยนะครับ เราเนี่ยทำการลงเสาเข็มแล้วก็ทำพื้นใหม่ ทีนี้วันนี้เนี่ยจะบอกวิธีการเผื่อในการที่จะทำโรงจอดรถเนี่ย ถ้าคุณอยากจะยกสูงแต่หน้าบ้านของคุณเนี่ยจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้อ่าเวลาทำพื้นแล้วเนี่ยนะครับถนนเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรมันทรุดตัวลงแล้วรถคุณจะขึ้นไม่ได้นะครับ เอาง่ายๆเลยว่าสังเกตไหมว่า ramp เนี่ยตรงนี้ผมเรียกว่า ramp แล้วกัน ramp ลงรถเนี่ยทาง slope ขึ้นไปเนี่ยนะครับหน้าบ้านเนี่ยมันมีความยาวค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าบ้านใครอ่ะแบบสั้นๆเนี่ยนะคุณไม่สามารถยกสูงได้ขนาดนี้นะ ดังนั้นเนี่ยการยกสูงขนาดนี้คุณผู้ชมเอาดูความสูงแล้วกันนี่ ความสูงเนี่ยถ้าดึงตลับเมตรมานะ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นฉากขนาดให้ดู ความสูงเขาเนี่ยดึงค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้คือผมดึงฉากมานะเนี่ย เห็นไหมคุณดูความสูงอ่ะถ้าผมเอาฉากเล็งๆนะอ่ะตากล้องไปอยู่มุมนู้นมุมนู้นมุมนู้นอ่าค่ะ ย่อขาลงหน่อย เออ ช่วยกันทำหากินนะ เห็นนะคุณดูความสูงนี่นี่ผมยกนะ ผมพยายามเอาระดับนู้นนะนี่นี่ครับประมาณหัวเข่าผมนึกภาพดีนะหัวเข่าผมผมประมาณนะนะแล้วผมหดตลับเมตร ดึงจากพื้นขึ้นหัวเข่า ประมาณสามสิบเซนโดยประมาณสามสิบห้าประมาณสามสิบห้าเห็นนะอืม คือ สูงจากพื้นถนนหน้าบ้านเนี่ยประมาณสามสิบห้าเซนแต่ นี่มีการเทปูนปรับลงมาอีกปรับลงมาอีกปรับเลยไปถึงนี่เลย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเดิมทีตรงนี้เนี่ยนะฮะทางท่านเจ้าของบ้านเนี่ยเขามีเขาเรียกว่าอะไรอะมีทาง slope มาหน่อยอีกแล้วนะครับตรงนี้จึงต้องทำการปรับช่วยอีกระดับหนึ่งนะครับทีนี้ถามว่าทำไมต้องการยกสูงไปขนาดนั้นล่ะเพราะอะไรนะครับจริงๆแล้วเนี่ยทางช่างเนี่ยนะครับเขาสามารถคำนวณได้ว่าจะเอาสูงเท่าไหร่อะไรยังไงแต่ถ้าท่านเจ้าของบ้าน request มา เราก็จะช่วยแนะนำว่า พี่ครับสูงได้ประมาณนี้เต็มที่แล้วพี่ครับอย่าเอาสูงกว่านี้เลยไม่งั้นเนี่ยรถพี่จะขึ้นไม่ได้นะครับ การที่จะเอาความสูงนะคุณผู้ชมอย่างตรงนี้เนี่ยเป็น เป็น terrace ที่จะเข้าบ้านคุณลูกค้านี่คือความสูงของ terrace สูงประมาณสามสิบเซนนะฮะอันนี้คือก้าวเท้าเข้ามา terrace เพื่อที่จะเข้าตัวบ้านของคุณลูกค้านะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ว่าความสูงของพื้น terrace เนี่ยประมาณสามสิบเซนเนี่ยผมว่าไม่ได้สูงจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เตี้ยจนเกินไประดับกำลังดีแต่ถ้าสูงขึ้นมาอีกสี่สิบโทษนะขออนุญาตใช้เท้าห้าสิบเนี่ยขึ้นยากแล้วมันจะเริ่มแบบเอ็นตัวแล้วแต่อันนี้คือเก้ากำลังดีนึกภาพออกไหมสามสิบเซนอย่าไปเกินกว่านี้ แสดงว่าพื้นโรงรถตรงนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยผมเดานะน่าจะ drop ลงไปมากกว่านี้หรือนะครับทางตัวบ้านเนี่ยน่าจะทำการเทไว้ระดับตรงนี้แหละตรงนี้มันจึงเป็นเกณฑ์บังคับทีนี้บางคนบอกว่าแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะเอาตรงนี้แล้วตัด slope ลงไปเลยได้ไหม ถ้าตัด slope ลงไปมากเนี่ยมันจะเหมือนแบบภูเขาอ่ะมันจะกลิ้งลงไปแบบง่ายๆมันจะแบบเดินลำบากแต่ถ้าตรงนี้เนี่ยตรงนี้เราเอาตั้งแต่ตัดตั้งแต่มุมไหนอะตั้งแต่มุมเสาแล้วกันคุณผู้ชมจะได้เห็นนี่มุมตัดตั้งแต่มุมเสาก็คือตัดตั้งแต่เส้นนี้ ตัดตั้งแต่เส้นนี้คุณจำเส้นนี้ไว้นะมุมเสานี่นะถามว่าตรงเนี้ยมันคือเกือบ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 ฉากหรือเกือบเกือบขนานเนี่ยตั้งแต่สุดนู่นเลยคุณผู้ชมตั้งแต่สุดนู่นเลย มาถึงมุมเนี้ย มาถึงประมาณเนี้ย ตรงนี้เนี่ย อ่าเราทำแบบให้ slope น้อยที่สุดหรือ slope ประมาณสักห้าเซนอะไรประมาณเนี้ยเพื่อที่จะให้ตรงเนี้ยมันไม่ได้ดูแบบเทลงไปเยอะถ้ามันเทลงไปเยอะเนี่ยเวลาคุณเดินเนี่ยคุณก็จะเดินเหมือนอันนี้ อ่ะตากล้องยืนมุมนู้นหน่อยตรงนี้เลยค่ะอ่ะอันนี้ขอกำกับนิดนึงนะพอยืนมุมนี้คุณสังเกตนะพื้นมันเทลงมาเยอะไหม เทเยอะเนาะทีนี้ถ้าเทลงมาเยอะเวลาเดินอ่ะมันก็จะลำบากนะตัวมันก็จะเหมือนแบบจะจะทิ้งลงไปถ้าเป็นคนสูงอายุนี่แบบเป็นไงอาจจะกลิ้งลงไปได้เลยนึกภาพตามผมนะทีนี้ ตรงนี้เราจึงจะต้องทำให้มันได้ฉากมากที่สุดหรือทำให้มันขนานมากที่สุดเราจะไม่กดลงไปอย่างนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวหัวทิ่มทีนี้ตรงนี้แหละ ขึ้นอยู่กับช่างหรือขึ้นอยู่กับผู้ออกแบบแล้วว่าเราเนี่ยจะเอาฉากเนี่ยมาถึงตรงไหน บางคนบอกว่าเอาถึงแค่ตรงนี้พอเอาถึงแค่ตัดแค่ terrace เพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะมีจุดที่เราเอาไว้อะไร เอาไว้กำหนดอ่าบางคนบอกว่ากำหนดเอาตรงนี้เป็นจุดกำหนดนะครับ terrace หน้าบ้านเป็นจุดกำหนดเอาฉากแค่ตรงนี้พอ ทีนี้ทางเดินมันก็จะน้อยแล้วเวลาเดินเข้าบ้านตรงนี้มันก็จะเริ่ม slope พอมันเริ่ม slope ไปไงมันก็จะเริ่มเอนตั้งแต่ตรงเนี้ยเอน เอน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 ลงไปนึกภาพตามผมนะอ่า ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีจุดที่เขาจะทำกันโดยส่วนมากแล้วนะเขาจะเอาประมาณสัก อะไรหนึ่งส่วนสองหรือห้าสิบห้าสิบหมายความว่าครึ่งหนึ่งอ่ะคือวัดตั้งแต่ข้างในเนี่ย มาครึ่งหนึ่ง แล้ววัดตั้งแต่ที่ตัดลงไปอ่ะอีกครึ่งหนึ่ง นึกภาพตามผมนะแต่ทีนี้ต้องดูระยะด้วยต้องดูระยะทางขึ้นด้วยว่าสูงขนาดไหนอย่างเมื่อกี้เนี่ยสูงจากพื้นข้างหน้าเนี่ย เท่าไหร่สามสิบห้าเซนใช่ไหมสามสิบห้าเซนก็จำไม่ได้ที่ผมวัดเท่าหัวเข่าสามสิบห้าเซนนะฮะแต่สูงจากถนนเนี่ยถนนมันจะเป็นหลังเต่าตรงกลางสังเกตนะถนนเป็นหลังเต่าหลังเต่าเพราะอะไรเวลาฝนตกน้ำจะได้เดลงไปฝั่งนี้แล้วก็เดลงไปฝั่งนี้แบ่งคนละครึ่งแล้วเดลงไปแล้วไปไหนไปนี่นะครับบ่อพักนะครับเป็นเป็นท่อระบายน้ำเดนไปที่ท่อระบายน้ำ ก็คือจะเดนมาที่ท่อระบายน้ำเดนมาที่รางวีก่อนรางวีไหลลงท่ออะไรประมาณนี้นะครับทีนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าหลังเต่า ไอ้จุดหลังเต่าเนี่ยมันเป็นจุดที่สูงที่สุดของถนนละ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราวัดระดับนะจะสังเกตเลยว่าถ้ามองจากมุมนี้อัตากล้องอยู่ตรงนี้ได้ไหมสังเกตว่ามันสูงขึ้นมากเลยเห็นนะ อ่ะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อสูงขึ้นมากเนี่ยคุณจะต้องเผื่อถนนข้างหน้าไว้ด้วยเผื่ออะไรเผื่อมันทรุดตัว ถ้ามันสูงมากแล้วเนี่ยถ้าตรงนี้มันทรุดตัวใช่ไหมแต่ข้างในเนี่ยมันไม่ทรุดนะพอข้างในเนี่ยผมทำการลงเสาเข็มก็เลยจะสรุปว่าจะเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าข้างในเนี้ยเราลงเสาเข็มดังนั้นเนี่ยเราต้องเผื่อระดับข้างในกับข้างนอกให้ดีๆและจะต้องดีไซน์ให้ดีๆว่าเวลาใช้งานจะใช้ยังไงถ้าคุณมีผู้สูงอายุนะสมมุตินะอ่ะผู้สูงอายุสมมุติเขาเขาใช้เขาเรียกใช้ไม้ไม้ค้ำยันอะไม้เท้า สามเขาเรียกจากจากจากวัยรุ่นก็เป็นสองขาใช่ไหมตอนเด็กเป็นสี่ขาโตมาเหลือสองขาพอแก่ไปเป็นสามขาคุณคิดดูดิถ้ามันชันเขาจะขึ้นยังไงเนี่ย ขึ้นยากไหม ขึ้นยากนะ ขึ้นยากหรือสบายหน่อยมีตังนั่งวีลแชร์อ่าวีลแชร์มาครับม้วนก่อนเลย ผมว่าผมว่าผมเอาผมตัวผมเองวัยรุ่นผมก็ม้วนไม่ขึ้นเหมือนกันนะมันชันมากเลยอะถึงภาพตามผมนะเว้นแต่เป็นมอเตอร์ไงกดสวิตช์ปื๊ดบางทีมันชันมากอาจจะหงายท้องนะบางทีบางทีล้อฟรีปั่นไม่ได้นะดังนั้นเนี่ยองศาก็สำคัญนะฮะทีนี้องศาส่วนมากแล้วเนี่ยบางคนบอกว่าได้ถึงสี่สิบห้าองศาเลยผมว่าอย่าเลยฮะอันตรายสี่สิบห้านี่คือมันชันมันเฉียงแล้วนะมันครึ่งหนึ่งอันนี้คือเก้าสิบ สี่สิบห้าคืออย่างเงี้ย ผมว่ามันอันตรายไปอะเต็มที่นะในมุมมองผมนะสักครึ่งหนึ่งของสี่สิบห้าเนี่ยกำลังดี นะครับสี่สิบห้ามันเยอะไปเอาครึ่งของสี่สิบห้านะฮะก็ประมาณเท่าไหร่ยี่สิบกว่าๆไม่เกินสามสิบกำลังดีในการ slope นะมันจะได้ขึ้นง่าย แต่คุณจะต้องมีจุดพักแบบนี้ด้วยจุดพักที่ผมบอกไปเป็นไงประมาณครึ่งหนึ่งของทาง slope อันนี้คือในกรณีคุณอยากอยากยกสูงเลยนะแต่ถ้าคุณไม่คิดอะไรมาก เปลี่ยนวิธีคิดใหม่บอกว่าไม่อยากยกสูงอ่าเอาแบบง่ายๆชีวิตง่ายๆเอา slope ทีละนิดทีละนิดก็คือสมมติจากตัวบ้านเนี่ยค่อยๆ slope ลงมา ได้ไหมอ่าถามว่าได้ไหมตอบเลยว่าได้แต่ มันก็จะดูไม่สวยอะอย่างเงี้ยดูสวยไหมอ่ะลองตากล้องมายืนตรงนี้นิดนึงฮะ คุณลองมองไปดิมันสวยนะมันฉากเวลาจอดรถเนี่ยรถจะได้ฉากรถมันจะไม่แหงนอะ สมมติว่าเวลาขับรถอะขึ้นไปจอดใช่ไหมรถมันจะตั้งฉากแบบนี้ แต่ถ้ามัน slope หมดรถมันจะแบบ เอ็น เอ หน่อยอะ เอ็น เอ หน่อยมันก็จะค้างแหงนๆอย่างเงี้ยนะฮะตรงนี้ก็คือเราเนี่ยก็แบ่งด้วยเรื่องของความยาวของตัวรถด้วย โอเคถ้าเป็นถ้าเป็นรถเก๋งอีโคคาร์เนี่ยไม่แอนแต่ถ้าเป็นพวก Fortuner รถใหญ่ๆยาวๆรถกระบะหน่อยผมว่า ต้องเอนนิดนึงอะไรประมาณนี้ก็แลกเปลี่ยนกันไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะองค์ประกอบมันอยู่หลายอย่างคุณผู้ชมผมพูดไปเนี่ยมันก็ไม่ไม่ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับหน้างานด้วยหน้างานเป็นตัวกำหนดว่าเราเนี่ยจะทำ slope เท่าไหร่จะแบ่งจุด slope ตรงไหนอย่างตรงเนี้ยแบ่งด้วยเสา ใช่ไหมฮะแบ่งด้วยเสานะหรือเราจะเผื่อความสูงเนี่ยจากตัวบ้านไปถึงอะไรนะไปถึง ถนนหน้าบ้านเนี่ยเท่าไหร่ เพราะถนนหน้าบ้านเนี่ยมันจะทรุดไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วทางอบตทางเขตเนี่ยเช่นแบบยี่สิบปีมาซ่อมทีหนึ่งสมมุตินะยี่สิบปีมาซ่อมทีหนึ่งซ่อมเสร็จเขาก็ยกถนนขึ้นถ้าคุณทำพื้นข้างในต่ำ นะฮะถนนสูงกว่าน้ำก็เข้าบ้านคุณถูกไหมคุณก็ต้องคิดด้วยว่าข้างในเนี่ยอาจจะทำเผื่อถนนทรุดและทำเผื่อเขามาซ่อมถนนด้วยนะอ่ะดังนั้นเนี่ย ตรงนี้ต้องคิดละเอียดดังนั้นต้องขึ้นอยู่กับหน้างานด้วยเวลาเราไปทำงานให้กับคุณลูกค้าเราก็จะสอบถามว่าคุณลูกค้าครับบ้านอายุกี่ปีแล้ว นะ ถามว่าทำไมต้องถามแบบนี้เนื่องจากเราจะได้ดูได้ว่าดินตรงนี้มันแน่นหรือยังดินหมายว่าดินลงรถเนี่ยถ้าไม่ได้ลงเข็มเนี่ยแน่นหรือยังก็จะทำเป็นสองกรณีคือถ้าให้เรามาทำคือลงเข็มกับไม่ลงเข็มนะครับหรือลงเข็มหกเหลี่ยมกับลงเข็มไมโครไพล์นะถ้าไม่ลงเข็มเลยทำให้ได้แต่ไม่รับประกันการทรุดตัวถ้าลงเข็มหกเหลี่ยมนะครับทำให้ได้มีโอกาสทรุดเล็กน้อย ถ้าลงไมโครไพล์ไม่ทรุดเลยมันจะคงที่แบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราสอบถามเนี่ยเราก็จะประเมินอีกว่าถนนด้านหน้าเนี่ยนะฮะถนนด้านหน้าเนี่ย อยู่มากี่ปีแล้ว และเขาซ่อมไปเมื่อปีเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะคำนึงถึงเรื่องของการทรุดตัวของถนนด้วย ในการที่จะมาออกแบบดีไซน์โรงจอดรถหรือ ramp ทางขึ้นแบบนี้ นะครับอ่ะทีนี้ ผมอธิบายไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะมองว่า มันยังไม่มีตัวเลขเน็ตๆเหมือนคณิตศาสตร์เนาะว่าจะต้องใช้อะไรเป็นเกณฑ์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมมีข้อกำหนดให้ไปแล้วนะครับก็คือเรื่องของความสูงจากถนนแล้วก็ตัวบ้านข้อที่หนึ่งข้อที่สองอายุของถนนอายุของตัวบ้านถูกไหมฮะข้อที่สามดีไซน์ ดีไซน์ก็คือออกแบบว่าตรงนี้เนี่ยจะให้ตรงขนานแล้วก็ค่อยมาตัด slope ตรงนี้ถูกไหมครับอ่าแล้วก็เรื่องของความสูงนะครับก็จะอยู่ในข้อเดียวกันเป็นการดีไซน์ไปนะครับสามข้อหลักๆละกันวันนี้นะทีนี้จะเล่าของหลังนี้ให้ฟังเดิมทีนะฮะดินตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นดินนะครับเละไปเลยแล้วก็มาทำการกดเสาเข็มตรงนี้เราลงเสาเข็ม ไอสิบแปด ทั้งหมดหกต้น นะฮะด้วยความใหญ่ขนาดนี้นะเราใช้แค่หกต้นพอเพราะระยะของเสาเข็มเนี่ยเราให้ห่างกันต่อต้นเนี่ยไม่เกินสี่เมตรนะครับซึ่งแถวนี้ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สามก็จะเป็นสามต้น นะครับส่วนแถวนี้ก็เป็นเหมือนกันหนึ่ง สอง สาม คู่นี้ระหว่างซ้ายกับขวาหน้ากว้างอาจจะห้าเมตรแต่เราใช้คานช่วยเพื่อประหยัดเสาเข็มก็สามารถทำได้นะครับอ่ะตรงนี้ก็ประมาณหกต้นเมื่อลงเสาเข็มเสร็จแล้วเนี่ยช่างก็จะทำการหาระดับพื้นขั้นตอนนี้ยากสุด เพราะว่าจะจบพื้นเขาเรียกว่าจบ finishing อ่ะระดับเท่าไหร่ต้องถามท่านเจ้าของบ้านต้องมีตัวเกณฑ์ในการวัด เช่นท่านเจ้าของบ้านบอกว่าอยากจบ finishing ตรงนี้เลยค่ะเอาพื้น terrace หน้าบ้านตรงนี้เป็นตัววัดอ่ะมาดูอีกรอบ อยากจบ finishing ก็คือปูกระเบื้องเสร็จแล้วให้ได้สักสามสิบเซน แต่ว่ามันได้เท่าไหร่ยี่สิบเก้าเซน ท่านเจ้าของบ้านต้องเข้าใจนิดนึงนะ เซนสองเซนเนี่ยบวกลบเนี่ยของการก่อสร้างเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ดังนั้นผมขอความกรุณาคือ มันอาจจะมีการบวกลบบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถ้าจะให้เป๊ะเลยเนี่ยผมบอกตรงว่าองค์ประกอบเนี่ยค่อนข้างยากนิดนึงแต่สามารถทำได้ไหมได้แต่ยากนะครับตรงนี้จึงขอความอลุ่มอล่วยนิดนึงนะครับทีนี้ต่อมาเมื่อเราหาระดับ finishing ได้แล้วเราก็เริ่มตั้งแต่การตัดหัวเสาเข็มเลย การตัดหัวเสาเข็มเนี่ยนะฮะเราทำการตัดหัวเสาเข็มไม่ใช่เราจะตัดเสมอนี่นะ ไม่ใช่นะฮะหัวเสาเข็มทุกๆต้นที่เราตัดเนี่ยมันก็จะเท่าๆกันมันก็จะเรียงไปถึงข้างหน้าเลยนะตั้งแต่ข้างในเนี่ยเรียงถึงหน้ามันจะเท่าๆกันแล้วเวลาตัดไม่ใช่ตัดแบบตรงนี้สูงตัดสูงตรงนี้ slope ตัดเตี้ยไม่ใช่นะฮะ เราใช้เสาเข็มเนี่ยในการตัดเท่าๆกันแล้วก็ทำด้วยการครอบ footing ลงไป เอา footing ลงไปเทปูนเสร็จเอาคานวางนะครับคานนี่คือคานคอดินคานเนี่ยจะวิ่งผ่านหัวเสาเข็มทุกต้นเลยวิ่งรอบเลยแล้วก็จะมีคานซอยตัดระหว่างหัวเสาเข็มด้วย จากนั้นเนี่ยเราก็เอาเหล็กพื้นวางเหล็กพื้นที่เราวางก็จะเป็นเหล็ก อาร์ บี เก้า นะครับ แอด สิบห้า เซนแล้วจากนั้นก็ทำการเทปูนตอนเทปูนก็จะยากอีกเพราะว่าตรงนี้เนี่ยฉากตรงนี้ slope เราก็ต้องมีการดัดเหล็กเพื่อที่จะให้ slope ตามพื้น นะฮะจากนั้นเราก็ทำการเทปูน อาจจะเทพื้นพร้อมคานเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าพื้นของเราเนี่ยเป็นพื้นผูกในที่เทในที่ได้ เราจะไม่ได้ใช้แผ่นพื้นนะ แผ่นพื้นไม่เหมาะกับการทำโรงรถนะ ผมว่าไม่เหมาะมันให้ตัว เวลารถขับขึ้นขับลงเนี่ยน้ำหนักรถมันกดตลอดเวลามันให้ตัว พื้นปูนที่เทอาจจะแตกได้ แต่แผ่นพื้นเนี่ยโอเค คุณเอาไปทำในบ้านชั้นล่างชั้นสองเนี่ยทำได้เพราะน้ำหนักตัวคุณเนี่ยเต็มที่ก็ร้อยโล คุณจะขยบยังไงมันก็ไม่โยกไม่เอ็นไม่ให้ตัว แต่พื้นเนี่ยรถมันวิ่งขึ้นมาเนี่ยน้ำหนักตันสองตันเนี่ยมันให้ตัวอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยมันมีโอกาสแตกร้าว ดังนั้นผมแนะนำให้เทในที่นะครับอ่ะทีนี้พอเทปูนเสร็จ ขั้นตอนต่อไปง่ายละปูกระเบื้องนะครับปูกระเบื้องเนี่ยแล้วก็ปูตามระดับปูนที่เราเท อาจจะปรับแต่งนิดหน่อย ตอนปูปูกระเบื้องเนี่ยเราปรับแต่งได้อีกนิดหน่อยนะเพื่อที่จะหาระดับ finishing ให้มันเป๊ะๆแต่อาจจะ error บ้างนะครับตรงนี้ฝากเอาไว้นะก็จบด้วยการปูกระเบื้อง ทีนี้งานของเราเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโรงจอดรถใช่ไหมกระเบื้องเนี่ยผมบอกก่อนนิดนึงว่ากระเบื้องลายเนี้ยขายดีสุดเลย ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ไปปูบ้านที่ renovate หลายหลัง ลูกค้าเนี่ยทำมาเป็นร้อยหลังแล้วนะฮะกระเบื้องลายนี้ก็ต้องบอกว่าขายดีมากๆนะโอเค ขออนุญาตคุณผู้ชมร้อนมากดูเหงื่อผม คือหน้าร้อนนะคุณผู้ชม เนาะขอขออภัยแล้วกันนะ ผมอาจจะไม่ใช่พิธีกรที่แบบสมบูรณ์แบบนะ ที่แบบเนียบเนียบอะไรมาเนี่ยผมอาจจะแบบขอลูกทุ่งนิดนึงขอปาดเหงื่อหน่อย มันเข้าตาไหลเข้าปากก็เค็มนิดนึงแต่ก็ทนได้ อ่ะทีนี้ปูกระเบื้อง กระเบื้องลายนี้เป็นกระเบื้องลายคอนกรีตสแตมป์ผมเคยพูดไปแล้วหลายครั้งแล้วก็หลายคลิป กระเบื้องลายคอนกรีตสแตมป์เนี่ยมันไม่ลื่นเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยไม่ลื่นไม่ลื่น แล้วก็สวย ทำความสะอาดง่าย เลอะคราบผุ่นผงง่ายมาก แต่แนะนำนะจะต้องใช้สีเทา อย่าไปซื้อสีดำมานะ ถ้าไปซื้อสีดำมาเนี่ยแค่คราบ คราบนิดๆหน่อยๆอ่ะด่างหมดแล้วไม่แนะนำให้ใช้เป็นสีเทาแบบนี้นะครับ รุ่นนี้อยากรู้รหัสอะไรรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรเบอร์อะไร add ไลน์สอบถามได้เลย ยินดีตอบคำถามทุกอย่างนะครับอ่ะไม่เป็นลูกค้ากันไม่เป็นไร add มาสอบถามได้ อย่างน้อยๆ กดแชร์ให้เราหรือสงสัยตรงไหน คอมเมนต์มาได้นะครับ ยังไม่จบคลิปนะคุณผู้ชม ต้องบอกว่า เมื่อเราทำโรงรถเสร็จแล้วเนี่ยทำที่จอดรถเสร็จแล้วเรียบร้อย อันนี้ส่งอีกอันหนึ่งที่จะได้คือนี่เลย การรับหลังคานะครับ หลังคาของคุณเนี่ยเนี่ยอันนี้คือผมต่อเติมนะหลังคาเนี่ยผมต่อเติม ผมทำการต่อเติม หลังคาเนี่ยจะได้อานิสงส์จากการที่คุณทำพื้น หลังคาจะไม่ทรุดตัว ก็คือทำพื้นทีเดียวได้ประโยชน์สองต่อคือหนึ่งพื้นไม่ทรุดไม่แตกร้าวนะครับแข็งแรงสอง หลังหลังคาไม่ต้องลงเสาเข็มแล้ว ใช้เสาเข็มเดียวกับพื้นไปเลยจบนะฮะหลังคาของเราทำแบบเต็มๆเลยนะ ถึงนู่นเลยนะนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ขออนุญาตเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะพามารีวิว ในส่วนของงานหลังคาหน้าบ้านนะครับสำหรับวันนี้หวังว่าจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ผมหน่อย กดแชร์หนึ่งแชร์ก็เป็นกำลังใจให้ได้มากแล้วนะครับ แต่ถ้าอยากต่อเติม add ไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด แปด ครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ